หากคุณอยากรู้จักพวกเขาและเธอให้มากกว่าที่เห็น เดินทางไปกับผมครับ ผมจะพาคุณไปรู้จักกับพวกเขาในมุมมองใหม่ๆ เพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงว่า Who are you? คุณคือใครในภาพถ่ายของผม
เตรียมตัวเดินทางไปกับคุณคิด คณชัย เบญจรงคกุล photographer หนุ่มสุดฮอต ผู้อยู่เบื้องหลังภาพถ่ายสุด exclusive ของเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทย ผู้ชายที่จะพาคุณไปค้นหาตัวตนที่แท้จริง ของเหล่าเซเลบริตี้และซูเปอร์สตาร์ชื่อดังมากมาย ในมุมมองใหม่ๆ ผ่านเลนส์ของเขาที่จะทำให้คุณรู้ว่า นอกจากภาพเบื้องหน้าที่คุณเห็นนั้น จริง ๆ แล้ว Who are you? คุณคือใคร ในภาพถ่ายของคุณคิด สำหรับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้ เธอคือเซเลบริตี้คนสำคัญเจ้าของฉายาซินเดอเรลล่าเมืองไทย เพราะเธอคือภรรยาของอาเมด นูซารูนี นักธุรกิจที่ร่ำรวยติดอันดับ top ห้า ในดินแดนขุมทรัพย์ทะเลทรายแห่งดูไบ ที่ทำให้รายชื่อของเธอขึ้นแท่นเป็นผู้หญิงคนสำคัญที่ทุกคนต้องพูดถึงมากที่สุดในขณะนี้ครับ
เราจะต้องไปอยู่ในบ้านที่มีแม่สามีลูกสะใภ้สี่คนอยู่ในบ้านเดียวกัน แล้วก็ต้องมีเธอว่าฉันฉันว่าเธออะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ฝ่าฟันสิ่งนั้นมาได้
ช่วงหน้าเตรียมตัวไปค้นหาคำตอบพร้อมๆกันครับว่าแขกรับเชิญคนพิเศษที่คุณคิดคณะชัย จะต้องค้นหาตัวตนที่แท้จริงนั้น Who are you? คุณคือใคร
ชีวิตผมคือการถ่ายรูป portrait ผมรักและทุ่มเทให้กับมัน เพราะมันคืองานศิลปะที่ท้าทาย ก่อนที่จะกดชัตเตอร์ทุกครั้ง ผมต้องเรียนรู้ทิศทางของแสง รู้จักอุปกรณ์ มองหา location และที่สำคัญที่สุด ผมต้องเข้าใจ mood อารมณ์ สีหน้า และแววตาที่แสดงออกมาจากแบบ เพราะมันคือการถ่ายทอดความเป็นตัวตนและอารมณ์ของภาพ
สนับสนุนโดยใหม่ Toyota Fortuner เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางไปรับคุณคิดคณะชัย photographer สุดฮอตของเรา เพื่อเดินทางไปพูดคุยกับเซเลบริตี้คนสำคัญ เจ้าของฉายาซินเดอเรลล่าเมืองไทย เพราะเธอคือภรรยาของอาเมดนูซารูนี นักธุรกิจที่ร่ำรวยติดอันดับ top ห้า ในดินแดนขุมทรัพย์ทะเลทรายแห่งดูไบ สรุปว่าเธอคือใคร เดินทางไปค้นหาคำตอบกันเลยครับ และ Toyota Fortuner คันนี้ก็ได้พาคุณคิดคณะชัย photographer ของเราเดินทางมาถึงที่นี่ครับ มูนา อัลซารูนี เธอคือผู้หญิงคนสำคัญที่ใครๆต้องพูดถึงมากที่สุดในเวลานี้ เพราะเธอคือภรรยาของอาเมด นูซารูนี นักธุรกิจเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่ร่ำรวยติดอันดับ top ห้า ในดินแดนขุมทรัพย์ทะเลทรายแห่งดูไบ ที่ทำให้เธอกลายเป็นผู้หญิงสุด perfect เจ้าของฉายาซินเดอเรลล่าของเมืองไทยไปในทันที และนอกจากนั้นสไตล์การแต่งตัวของเธอที่พร้อมจะใส่ใจและทุ่มเทในทุกรายละเอียด ทั้งเสื้อผ้าหน้าผม รวมไปถึงเครื่องประดับสุดเลอค่าเหล่านี้ ก็คือเอกลักษณ์อันโดดเด่น ที่ทำให้ชื่อของมูนา อัลซารูนีขึ้นแท่นเป็นผู้หญิงสุดพิเศษ ที่ต้องถูกจับตามองในทุกความเคลื่อนไหวของสังคมเซเลบริตี้ในทุกๆ ครั้งที่เธอเดินมาปรากฏกายที่ประเทศไทยครับ
เอ่อหลายๆคนนะครับอาจจะทราบเอ่อคุณมูนาในฐานะของภรรยาของมหาเศรษฐีของดูไบอันดับ top ห้าเลย แต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบเรื่องราวครับว่าไปพบรักกันที่ไหนช่วยเล่าถึงเหตุการณ์ตอนนั้นหน่อยได้ไหมครับ
เวลาพบรักก็พบที่กรุงเทพนะคะ
คือตอนนั้นเขามาเที่ยวที่กรุงเทพ
มาเที่ยวเขาจะมาทุกปี
คุณอาเมดใช่ไหมครับ
คุณอาเมดนู จะมาทุกปีมากับเพื่อนๆเป็นสิบกว่าคนแล้วก็ มูนาก็ทำบริษัททัวร์อยู่
ครับ
ก็แบบว่าเขาก็จะมาเช่ารถมาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้จักกันมาประมาณ สี่ห้า ปี ซึ่งซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เลิกกับสามีเก่า
ครับ
ก็รู้จักกันธรรมดาก็ไม่ได้คิดเราไม่เคยคิดอะไรกับแขกเพราะว่าเขาก็เป็น ลูกค้าแต่พอ เลิกกับสามีแล้วก็เขาก็ยังมาอยู่เราก็เริ่มเริ่มแต่ตอนนั้นเขายังไม่ทราบนะคะว่ามูนามีสามีแล้วอะไรหรือเลิกกันแล้วเขาไม่ได้สนใจเขาก็ไม่ได้สนใจเราเราก็ไม่ได้สนใจเขา
ครับ
อืมแต่พอตอนหลังๆเราพอเราเลิกแล้วเขาก็ได้ยินประมาณว่าเราเลิกกับสามีรู้ว่ามีสามีแต่เขาก็ไม่ได้มายอะไรเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เริ่มมา ชวนไปทานข้าวชวนไป ทานข้าวหลายครั้งมากแต่ไม่เคยไป
ครับ
ก็เขาก็พยายามอ่ะก็ยังชวนอีกเอาเขาก็ไปจ้างรถเบนซ์มาแล้วมารับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ ลองไปสักครั้งหนึ่งเป็นแขกแต่เราไม่เคยคิดว่าจะชอบกันก็ทานข้าวก็คุยกันสนุกสนานสองคนนะคะไปกันสองคน
ครับ
จำได้ครั้งแรกไปที่ดุสิตธานี แล้วก็ทานข้าวทานไปคุยไปคุยมาก็เริ่มพาไปช้อปปิ้งไปซื้อของนู่นนี่นั่นก็ก็คุยกันก็โอเคพอกลับไปเขากลับไปดูไบก็โทรมาหาตลอด ก็คุยกัน
เขาจีบเราอยู่นานไหมครับ
หลายปีนะสี่ห้าปีนะก็เป็นเพื่อนกันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
กว่าที่จะจะจะมาแต่งงานกัน
แล้วหลังจากที่ตัดสินใจไปอยู่ที่ดูไบเนี่ยมันต้องมันมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตเรายังไงบ้างครับ
ปรับเปลี่ยนเยอะ คือขนบธรรมเนียม แล้วก็เราต้องไปอยู่ในบ้านที่มีแม่สามีลูกสะใภ้สี่คนอยู่ในบ้านเดียวกัน คุณมูนาเป็นลูกสะใภ้คนโต
ครับ
สามีเป็นลูกเป็นพี่ชายคนโต ก็ก็อยู่รวมกันมันก็เด็กเยอะอ่ะ มันก็จะทะเลาะ มันก็จะมีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเรื่องธรรมดา แล้วก็ต้องมีเธอว่าฉัน ฉันว่าเธออะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ฝ่าฟันสิ่งนั้นมาได้จนทุกวันนี้ค่ะ
ขนบธรรมเนียมอันไหนที่เป็นสิ่งที่ยากที่สุดครับกับการที่ต้องปรับตัวจากการที่อยู่บ้านเราเมืองไทยกับ
ยากหมดเลย ยากไม่มีอะไรที่เหมือนในกรุงเทพเลย หนึ่งแต่งตัว แต่งตัวเยอะ
ครับ
ทานข้าวก็ไม่ได้ทานกับสามี อยู่กันคนละห้อง ผู้หญิงผู้ชายเขาจะแยกห้องกันฮะ
จริงเหรอครับ
คนอาหรับนี่เขาจะไม่ คือเขาจะไม่ให้ผู้ชายคนอื่นเห็นหน้าเราด้วย เวลาเขาก็จะมีห้องของผู้ชายเนี่ย ทุกวันน่ะจะเข้าอีกประตูหนึ่งคนละข้าง ผู้หญิงก็นั่งอยู่กับผู้หญิง วันๆจะเจอกันคือขึ้นไปนอนบนห้องถึงจะเจอสามี
คือไม่สามารถออกไปทานข้าวกันสองคนได้
ได้ค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนทำ แต่สมัยใหม่เนี่ยทำกันเยอะแล้ว
ครับ
สมัยก่อนก็ไม่ไม่มีการจูงมือ ไม่มีการอะไรอย่างนี้ ทานข้าวก็ไปทานแบบธรรมดา ก็ไปกับลูกอะไรอย่างนี้ก็ไป แต่ว่าไม่บ่อย
ครับ
สามีเป็นคนค่อนข้างสมถะ ไม่ไม่ชอบหวือหวา ไม่ผิดกับมูนาแบบชอบอีกแบบหนึ่งอะ
ครับ
<laughs>
เคยมี moment ที่คิดว่าไม่อยากอยู่ดูดูไบแล้วไหมครับอยากจะย้ายกลับมาที่เมืองไทย
ตอนใหม่ๆมีคิด แต่ตอนนี้ไม่คิดละ คือรักทั้งสองประเทศ คือเราอยู่นั่นนานละยี่สิบกว่าปีมันก็มีความรู้สึกว่าซึมซับ
ครับ
อหังสาริมทรัพย์บ้านช่องทุกอย่างเรามีอยู่ที่นั่นแล้วด้วย แต่เราก็ไม่เคยลืมเมืองไทยนะคะ ทุกครั้งที่ลูกหรือแฟนชวนไปประเทศอื่น ประเทศแรกที่คิดคือต้องมากรุงเทพก่อน
อีกหนึ่งมุมที่คนอาจจะไม่รู้ครับถึงคุณมูนาในคฤหาสน์หรูที่ดูไบเนี่ยคือการเป็นแม่ครัวใช่ไหมครับ
คือคือเป็น คือเรามีความรู้สึกว่าตอนแต่ก่อนไปอยู่ดูไบทำอาหารไม่เป็นเลยนะคะ ก็ไปเรียนลักจำดูทีวี ถามเวลาไปทานอะไรก็เคลียร์ดูแล้วเราก็กลับมาทำ ลองผิดลองถูก จนเดี๋ยวนี้เป็นคนทำกับข้าวเก่งมาก ซึ่งเวลามีปาร์ตี้
เป็นอาหารพื้นเมืองของดูไบ
ไม่ใช่ค่ะ อาหารไทยเพราะทุกวันนี้ต้องทำอาหารเองทุกวัน
อาหารไทย
มีครัว มีครัวไทยของมูนาเอง ว่าต้องทำอาหารไทยทุกวัน มีสามตู้เย็นเลย แช่แข็งของไทยไว้หมดคือเวลามีปาร์ตี้อะไรนี่เพื่อนก็จะคอมเมนต์มาเลยว่าไม่เอาอาหารแขกนะ
ครับ
ขอเป็นอาหารไทย ก็ ก็เลยต้องเป็นคนปรุง แต่จะมีคนช่วยหั่นช่วยอะไร เราจะเตรียมเตรียมไว้ แต่จะเป็นคนปรุงเอง
ครับ
ก็ ก็จากที่ไปอยู่ ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย จากทำไม่เป็นก็เลยเป็นเก่งเลย
ชีวิตคุณมูนาตอนนี้ที่ดูไบเนี่ยสามารถเปรียบเป็นเหมือนซินเดอเรลล่าที่หลายๆคนพูดได้ไหมครับ
ถ้าจะเปรียบก็เปรียบได้นะคะ เพราะว่าถ้าจริงๆอ่ะ วันๆก็แต่งตัวใส่เครื่องเพชรไปงาน แต่ที่ ทำกับข้าวเพราะว่าเป็นคนชอบไม่อยากอยู่เฉยๆเราอายุมากๆเราก็ไม่อยากจะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคนคนรับใช้ก็สิบห้าสิบหกคน จริงๆไม่ต้องทำอะไรก็ได้ แต่เป็นคนชอบทำ ก็ถ้าจะเปรียบว่าซินเดอเรลล่าก็น่าจะได้ทุกอย่าง เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากได้ในชีวิตได้มาหมดแล้วครบทุกอย่างค่ะ
มีพร้อมหมด ครับ หลายๆคนทราบว่าคุณอาเมดนูซารีเนี่ยเป็น มหาเศรษฐีที่ดูไบแต่อยากจะทราบว่าเขามีธุรกิจอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
อ๋อ ส่วนใหญ่นะคะ Family ของเราจะมี ทำอสังหาริมทรัพย์ คือสามีเนี่ย ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อมาก็จะมีที่ทางเยอะมากเมื่อตอนดูไบยังไม่บูม
ครับ
เมื่อเกิดครั้งแรกอ่ะ ก็จะมีที่ทางเยอะมาก ก็จะขึ้นตึกตลอด ตอนนี้มันตรงไหนเจริญเราก็ไปปลูกตรงนั้น ตรงไหนเริ่มเจริญเราก็จะไป จับตรงนั้น ก็จะทำตึกให้คนเช่าไม่ขายนะคะ
ครับ
คนดูไบส่วนใหญ่ถ้าเป็น local เขาจะใช้วิธีนี้คือ ปลูกตึกปลูกบ้านให้คนเช่าส่วนใหญ่ แล้วนอกนั้นก็อาจจะมาสั่งแบรนด์อะไรเข้ามา เราก็สั่งเข้ามาเยอะนะคะ หลายแบรนด์มาก แต่ตอนนี้เรา เราไม่เอา เราไม่อยากทำ เราอยากทำแต่ ทำบ้านทำตึกอย่างเดียวให้คนเช่าค่ะ
มาคุยถึงเรื่องการเป็นตัวตนของคุณมูนาบ้างดีกว่าครับ ทราบว่ามีสไตล์คอนเซปต์การแต่งตัวที่เป็นตัวเองแล้วก็เก๋มากๆคืออะไรครับ
เยอะที่เยอะเพราะว่าหนึ่งเราไปอยู่ที่ดูไบ
ครับ
คนดูไบแต่งตัวเยอะมาก ถ้าเราแต่งแบบจืดๆ เราไปยืนกับเขา มันก็โดนเขาข่มหมด เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแต่งเยอะ แต่เยอะในที่นี้เราก็ ไม่ใช่ว่าเยอะจนน่าเกลียดอ่ะ
ครับ
คือเยอะให้เป็นกิจจลักษณะว่าเยอะ แต่รู้ว่าเยอะ ชุดที่นู่นก็จะต้องใส่อลังมาก ปาก
เยอะนี่หมายถึงว่าทั้งแบบทั้งสีทุกอย่างครับ
ทุกอย่างค่ะ แต่ว่าเราเยอะของเราเราก็แมทช์กัน เราไม่ใช่ว่าแบบออกมาเป็นแล้ว ไม่สวยหรือเลอะเทอะ
ครับ
คือเยอะนี่ก็คือเยอะค่ะ ทั้งเพชร คือคนดูไบนี่ต้องแขนมือหูทุกอย่าง จะต้องเพชรเยอะมาก ใส่เพชรเหมือนจะไปแข่งกันด้วยอะไรประมาณนั้น
ครับ
แล้วชุดที่ใส่ก็ต้อง ถ้าถ้าไปงานนะคะ ก็ต้องเป็นกระโปรง เป็นแบรนด์ เป็นชุดหรูหราแบบว่าโอคุตู อะไรประมาณนั้น ที่คนดูไบแต่งกัน
ครับ จริงหรือเปล่าครับที่ผมได้ยินมาว่าของสะสมหนึ่งเดียวในดวงใจของคุณมูนานี่คือเครื่องเพชรครับ
จริงค่ะ คือที่ชอบเครื่องเพชรเพราะว่าคุณแม่เนี่ยขายเพชรตั้งแต่ตอนเด็กๆ
ครับ
ปลูกฝังเรามาตั้งแต่ตอนนั้น พอมาเริ่มถึงตอนนี้เราก็ปลูกฝังมาเรื่อยๆ จนทุกวันนี้ลูกสาวก็เริ่มและเริ่มชอบ เราทุกวันนี้ก็ว่าจะหยุดซื้อแล้วนะคะ แต่ก็ยังอดไม่ได้ก็ยังเห็นอะไรสวยก็ยังมีวบแวบนิดๆ เพราะว่ามีเยอะแล้วก็เลย ว่าจะหยุดซื้อแต่มันยังยังยังไม่หยุด <laughs> ก็ยังซื้ออยู่เรื่อยๆ
เครื่องเพชรนี่หมายถึงว่าอัญมณีทุกอย่างไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็น diamond อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ทุกอย่างค่ะทุกอย่าง แต่ส่วนมากชอบเป็นเพชรไม่ไม่ชอบพลอย
ครับ
คนดูไบไม่ชอบเล่นพลอยค่ะ
ครับ
สมมติว่าโอเคอย่างสีเขียวเรามีเงี้ยสีแดงเรามีทุกคนจะมี แต่ถ้าเป็นไพลิน เป็นสีเหลืองเป็นอะไรเงี้ย คนดูไบจะไม่ไม่สนใจ
ครับ
ส่วนมากเซ็ตที่เขาใส่ส่วนมากจะเป็นเพชรหมดล้วนๆ
ครับ อีกหนึ่งเรื่องครับที่ไม่ถามไม่ได้เลยคือการเป็นสาว สองพัน ปี อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้คุณมูนาสวยได้ขนาดนี้ครับ
ก็มีนะคะ ช่วยหลายอย่าง โบท็อก ฟิลเลอร์ ร้อยไหม ทำหมด
ครับ
แล้วก็มีตอนนี้ดื่มเป็นโสมเห็ด หนึ่งปี ราคาล้านสอง
หนึ่งปีราคาล้านสอง
ทุกเดือนค่ะ
ครับ
วันละช็อต เป็นน้ำนะคะ เขาสกัดมาเป็นขวด แต่ว่าไม่ใช่ว่าทานเห็ดอย่างเดียว มันก็ต้องมีอย่างอื่นช่วยด้วย ดูแลสุขภาพ ดื่มน้ำผลไม้ ดื่มทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่ว่าดี มูนาจะลองหมดค่ะ
ครับ
แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายเยอะมาก แต่ทุกวันนี้ก็ถือว่าอายุแซยิดแล้วนะคะ หกสิบ ก็ถือว่าเดินแข็งแรง ยังใส่รองเท้าส้นสูงได้ เพราะว่าพยายามเดินเร็วเพื่อให้กล้ามเนื้อแข็งแรง
ครับ
เพื่อที่จะยังสวยได้อยู่ ก็
ยังดูสาวมากเลยครับ
เหรอฮะ ขอบคุณมากค่ะ ก็พยายามอ่ะ จะ จะรั้งความสวยนี้เอาไว้ให้นานเท่าที่สุดที่จะนานได้
ครับ
แล้วมันมีความสุขด้วยอ่ะนะคะ
ขอถามถึงเรื่องลูกๆบ้างดีกว่าครับ ทราบว่าตอนนี้นี่คือหมดห่วงหมดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำให้มีเวลาทำอะไรของตัวเองมากขึ้น
สี่คนเนี่ยตอนนี้หมดห่วงแล้ว
ครับ
แต่ของที่ดูไบเนี่ยอีกสองคนเขายังไม่ได้แต่งงาน
ครับ
ก็อันนี้ค่ะ มีความคิดอยู่ว่าถ้าวันไหนเขาแต่งงานก็คือจบหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้อาจจะเหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรายังมีความห่วง
ตอนนี้ตอนนี้ลูกๆทำอะไรกันอยู่บ้างครับ
อ๋อ คุณชาญชานนท์ก็อยู่ที่เซน
ครับ
เป็น เอ่อ Director Marketing
ครับ
น้องของชาญก็ทำแบรนด์เสื้อผ้าชื่อ Atmos
ครับ
แต่ชาญก็ทำไทยแบรนด์ด้วยนะคะ Insomnia ขายที่พารากอนที่เซน
ครับ
โฆษณาให้เขาเซ็น แล้วก็คนที่สามน้องซาร่าเป็น
ครับ
เอช อาร์ อยู่ที่คริสเตียนดิออร์
ครับ
อยู่ที่ดูไบคุมอยู่ประมาณสี่ประเทศค่ะ
ว้าว
ที่อินเดีย บาห์เรน คาตาร์ แล้วก็ดูไบสี่ที่ ส่วนคุณน้องอดินอยู่ซิตี้แบงก์ตอนนี้อยู่ที่ลอนดอน
ครับ พูดถึงเรื่องการถ่ายรูปบ้างดีกว่าครับ อย่างคุณมูนาเนี่ยต้องถูกผ่านการถ่ายรูปมาเยอะมากมาย มีภาพสไตล์ไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับสำหรับภาพของตัวเอง
ค่ะ ถ้าถามจริงๆเนี่ย ถ่ายมาเกือบทุกสไตล์แล้ว แต่อยากให้คุณคิดถ่ายให้ เพราะว่าได้ข่าวว่า
ครับ <chuckles>
เบอร์หนึ่งถ่ายเก่งมากก็เลย
โอ้โฮไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ก็เลยแบบว่าถ้าคุณคิดแนะนำให้ถ่ายสไตล์ไหน เราก็จะ อยากถ่ายอย่างนั้น
ครับ
เพราะว่าถ่ายมาเยอะแล้วเรา เราก็ชอบไปหมดนะคะ อันนี้ก็สวยอันนั้นก็สวย
ปกติชอบภาพตัวเองแบบธรรมชาติหน่อย หรือว่าชอบแบบจัดเต็มเลยครับ
ชอบเป็นแฟชั่นอะชอบจัดเต็ม
ครับ
แล้วก็ ไม่มองกล้องบ้างอะไรอย่างเงี้ย ดูแอคนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ งี้วันนี้มา ถึงบ้านคุณมูนาเนี่ย จะขอให้พาชมทัวร์บ้านนิดหนึ่งว่ามีมุมไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหม หรือว่ามุมไหนที่เราสามารถถ่ายภาพกันได้บ้างครับตรงนี้
โอเค ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับ
ช่วงหน้าเราจะพาคุณไปชมความพิเศษในทุกๆมุมภายในบ้านหลังนี้ พร้อมตามติดการทำงานของคุณคิดกับการเตรียมตัวไปถ่ายภาพครั้งสำคัญของคุณมูนา อัลซารูนีเพื่อถ่ายทอดคำว่า Who are you คุณคือใครในภาพถ่ายของคุณคิดกันครับ
ส่วนชุดนี้เป็นชุดที่ลูกสาวตัดให้ เอ่อ เป็นสไตล์ออกสเปนิชนิดหน่อย
Who are you คุณคือใครในภาพถ่ายของคุณคิดช่วงหน้าครับ